โดนกลืนกินไปแล้วนะเฮ้ยแล้วเสียงมันเป็นเสียงเพลง Garcello นี่นะ เฮ้ยอะไรอะ <laughs> เฮ้ยดูดิยิ้มสุดใจเกเรเลยนะโดนกลืนกินไปแล้วนะครับโดย Pibby Corrupted นะฮะแล้วมือเขาทำดีมากมือเป็นบุหรี่ใช่ไหม สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องพี่พล AlmondBON นะฮะวันนี้อยู่ในเกม Friday Night Funkin' กันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ mod ในวันนี้นะฮะมาเป็น mod Pibby Garcello หรือว่า Corrupted Garcello นั่นเองครับ Come Learn with Pibby ในที่สุดมันก็ลามมาถึงเจ้า Garcello คุณลุงหรือว่าคุณพ่อแสนหล่อเหลาที่ทำการสิ้นชีพโดยการดูดบุหรี่มากจนเกินไปนะฮะอย่าเลียนแบบนะครับเป็นมะเร็งปอดกันนะฮะทีนี้เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องของ Pibby Garcello ก่อนเลยนะฮะต้องบอกไว้ก่อนนะว่าเขามีการดักดราม่ากันไว้ก่อนแล้วนะครับเพราะว่า mod นี้นะฮะมีการชื่นชมจากผู้จัดทำ mod Garcello หลักแล้วนะฮะเขาบอกว่าเฮ้ย mod เนี้ยทำได้ดีมากๆนะเอาเสียงของเขาเนี่ยไปยืมในเพลงที่2ได้นะอะไรประมาณนี้ <laughs> มีการบอกอะไรกันอย่างนี้ด้วยเพราะฉะนั้น mod นี้มีการยอมรับจากผู้จัดทำหลักเรียบร้อยแล้วนะว่าสามารถเอา Garcello มาทำได้นะครับสำหรับ Pibby Garcello อันนี้จะเจ๋งแค่ไหนเรามาดูพร้อมๆกันเลยนะฮะมาเหมือนเดิมนะครับถ้าชอบคลิปนี้ตอนท้ายคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะฮะแล้วก็สำหรับคนที่มาใหม่อย่าลืมกด sub กดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับคลิปนี้เรามาเริ่มกันเลยฮะมา Story Mode จัดไป ทีนี้เราไปที่ week สุดท้ายกันเลยนะฮะเราจะเจอ week Garcello แต่ตัว G เนี่ยออกแนวแบบ Pibby เรียบร้อยแล้วนะอยู่ในด่านที่มีชื่อว่า Garcello อยู่โอเคไหมเฮ้ยเอาอะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะ เฮ้ย Garcello เมื่อกี้เห็นว่ามีน้ำตาไหลด้วยอันนี้ Garcello แบบไม่พูดไม่จานะฮะ เฮ้ย ว่าไงเจ้าหนู ฉันเดาว่านายดูเหมือนจะมีชีวิตรอดออกมาจากที่นั่นได้นะ <laughs> น้ำตาเริ่มไหลนะน้ำตาคลอเบ้าเอาอะ นายรู้ไหมเจ้าหนู ฉันไม่ได้เจอเหตุการณ์เลวร้ายแบบนี้มาสักพักละ <laughs> โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เมื่อฉันไม่สามารถคุยเรื่องนั้นกับเธอได้ <laughs> เธอคนนั้นเป็นเพียงคนเดียวที่ช่วยฉันจริงๆ ฉันรู้ว่านายก็เหมือนกันนะเจ้าหนูน้อยและฉันรู้สึกขอบใจเป็นอย่างยิ่งเลยล่ะสำหรับสิ่งนั้น แต่ว่ามัน <laughs> ฉันภาวนานะฉันภาวนาว่าฉันจะสามารถช่วยเหลือเธอได้ แต่ว่าฉันก็ไม่สามารถทำได้ ฉันไม่ได้อยู่ตรงนั้นเพื่อช่วยเหลือเธอ <laughs> เรื่องมันน่าเศร้าจริงๆฉันไม่มีแม้แต่โอกาสที่จะพูดคำว่าลาก่อนกับเธอ นายรู้ไหม ฉันอยากจะขออยู่เงียบๆสักพักเป็นการไว้อาลัยให้กับเธอ แต่ว่าฉันมีความคิดที่ดีกว่านั้น เป็นไอเดียที่จะทำให้เธอมีชีวิตอยู่ต่อไปแม้ว่าเธอจะได้จากไปแล้ว นายจะว่าไงล่ะฮะเจ้าหนู <laughs> ฉันอยากให้เธออยู่ข้างกายฉันตอนนี้เหลือเกิน
3, 2, 1, go!
เอาว่ะอันนี้ก็มาสู้กับ Garcello นะฮะในเวอร์ชันน้ำตาแตก เฮ้ย เสียงเพลงแบบซึ้งมากเลยนะ แต่เห็นเขาบอกว่า mod นี้ทำดีนะฮะมาเรามาสัมผัสไปด้วยกันนะครับ เสียงเพลงนี่แบบเน้นซึ้งๆเลยนะ เฮ้ยเพลงทำดี เพลงทำเพราะดีนะฮะ เออ เย่ เฮ้ยชอบ เอ้ยจังหวะทำดี เออ เพลงสื่อความหมายดีนะ เหมือนกับ Garcello เขาได้เสียใครไปจริงๆนะฮะ สื่อได้ดีมากเสียงเพลง ไว้อะไรสุดที่รักของเขา เออ เออเพลินมากเลยนะเพลงเขา กดสนุกดีด้วย รีมิกเพลงได้เจ๋งมาก เออ เฮ้ยชอบชอบชอบตบมือให้เลยสุดยอด เพลงเพราะดีนะ เฮ้ย อะไรอ่ะ โดนกลืนกินไปแล้วใช่ไหม เออ นายรู้อะไรไหม ฉัน เออ ฮะ เกิดอะไรขึ้น เฮ้ย เนี่ยครับโดนกลืนกินไปแล้วนะเฮ้ยแล้วเสียงมันเป็นเสียงเพลง Garcello นี่นะ เฮ้ยอะไรอ่ะ <laughs> ไอ้ดูดิยิ้มสุดใจเกเรเลยนะโดนกลืนกินไปแล้วนะครับโดย Pibby Corrupted นะฮะแล้วมือเขาทำดีมากมือเป็นบุหรี่ใช่ไหม เฮ้ย มีการพูดไทยบาร์ลิตเติ้ลแมนแบบช็อตๆด้วย ทำดีมาก มีหน้าเขาบอกทำดีมากเลยนะ เอ้ยเจ๋ง เป็นการเอาเพลง Garcello มารีมิกใหม่นะฮะ อ๋อนี่ก็อีกเพลง เอาหลายๆเพลงมารีมิกรวมกันนะ ของ Garcello นะมา แต่น่าสงสารนะฮะ โดนกลืนกินเพราะว่าสูญเสียคนรักไปในเรื่องประมาณนั้นนะ จัดไป เย้ เอ้ยทำดีอ่ะ แล้วแบบคงคอนเซ็ปต์ Pibby นะ คือมันมีลูกศรหนึ่งที่ Garcello หัวพลิกคว่ำอ่ะ แต่ชอบตรงที่แบบเขาเอามือเป็นบุหรี่นะ เฮ้ยเมื่อกี้เขียนว่าอะไร มีเสียงหัวเราะหลอนๆของปีศาจด้วยนะ เอาละครับสำหรับต่อจากนี้เดี๋ยวเราไปดูฉากตายกันนะครับมา ก็เป็นฉากตายในรูปแบบ Boyfriend Pibby นะฮะ ก็เป็นแบบช็อตๆนะเป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับเอ้ยสวยงามจริงๆกด Enter นะ มีกำไมด้วย เอาละครับผมก็จบแต่เพียงเท่านี้นะฮะสำหรับ mod vs กับ Corrupted Garcello หรือว่า Pibby Garcello นะฮะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง mod ที่ทำได้ดีมากๆจนผู้จัดทำหลักของ mod Garcello ถึงกับออกมายอมรับนะว่าเฮ้ยทำใช้ได้เลยนะเนี่ยเอ้าขอบคุณทุกคนนะครับสำหรับการรับชมนะฮะถ้าเกิดชอบคลิปนี้อย่าลืมให้กำลังใจพี่พลด้วยการกดไลค์กดแชร์กดซับกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับขอบคุณครับผมสำหรับคลิปนี้พี่พล AlmondBON ขอลาทุกคนไปก่อนครับทุกคนดูแลสุขภาพกันด้วยนะฮะแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราเจอกันที่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ